สวัสดีครับยาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับตอนนี้เรา มารับอากาศสดชื่นนะยายเนาะตอนนี้อยู่กันไหนครับเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้อยู่สวนผักค่ะ
สวนพักอัดตะกล้องแล้วหมุนหมุนติวติ้วช้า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 โอ้มาออกกำลัง
เอา <laughs> ตอนนี้อยู่สวนผัก
สวนพัก
กำเนิดเกิดที่บ้านคอหง
เดี๋ยว ตอนนี้อยู่กับยายท่านหนึ่งครับสุขภาพแข็งแรงดี
<laughs> ค่ะ
ยายชื่อไอครับ
พิมพ์จ้ะ
ชื่อพิน
ค่ะ
นามสกุลไอครับ
หลอกลาง
โหล
หลอหอหีบ
หลอกลาง
ลอลิงออ่าง
หลอกลาง ตอนนี้เราอยู่บ้านสองยายตอนนี้บ้านอยู่ตรงไหนตรงนี้เลย
นี่บ้านหลังนี้แหละนี่หลังสูงนี่ของลูกชาย
นี่ บ้านนี่ นี่ข้างในเนี่ย
นู่นหลังนู่นของนายนั่นของ
ทุกวันนี้ก็ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
75เข้า
เจ๊
74เต็มเขา75นี่
พูดโคราชได้ไหม พูดโคราชได้ไหม
นี่แหละโคราชโดยตรงเลย <laughs> อันนี้โคราชโดยตรงเลยแหละนี่
เนี่ย เป็นคนกันไหนครับ ตอนนี้อยากรู้จักครับ
อ๋อ
ตอนนี้ยายเป็นคนกันไหน
กำเนิดใช่ไหม
ยายไม่ใหญ่คนกันไหน
อยู่บ้านเขาหง
บ้านโคหง
ค่ะ
เรียนตั้งน้อยกันนั่นเนี่ย
ก็เกิดบ้านเขาหงพอได้5 ปี ย่ามาอยู่สวนผักพ่อกับแม่พามาอยู่สวนผักอยู่โรงเรียนวัดหมาสุนทร
อ๋อ แต่ก่อนยังไม่มีโรงเรียนใช่ไหม
มีแบบจะมันจะเป็นศาลาเรียนที่ศาลาวัดใหม่
นี่เทศบาล1
สมัยแต่ก่อน
2 3ไม่มีเนาะ
ยังไม่มีอันนี้ยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเนี่ยตอนนั้นยายเกิดพ.ศ.อะไร
จ้ะ 2494
2494
ค่ะ
ก็นานเหมือนกันนะตอนนี้75 ปี ตอนนี้
2494
จบปไหนตอนสมัยยายสูงสุดจบปไหน
สูงสุดใช่ไหมป.3
ก็โรงเรียนวัดน่ะเนี่ยวัดใหม่เนี่ย
ก็ ไปอยู่โรงเรียนทหนึ่งใด ปีหนึ่งพอเข้าปีสองก็พ่อแม่ก็ให้ออกบอกก็บ้านมีเยอะ
มีลูกหลายคน
แม่มีลูกหลายคน11 คน ฉันเป็นคนที่8
ตอนนี้ก็ส่ง <laughs> พี่เรียนตังค์ไม่พอ
ก็ไม่มีใครเรียนได้เรียนสูงหรอก
อ๋อ
เจมีจะมีคนหน่อยคนเดียวในลินน่ะที่ขายผักน่ะโจ๊กโคกแค่นั้นเองหมูน่ะก็มีแต่
อืม
ตะก๊อกตะแตกเพราะว่าพ่อกับแม่ก็จนเนาะผ้าห่มก็ไม่มีขนาดไปโรงเรียนรองเท้ายังไม่มีใส่เลย
สมัยแต่ก่อนเนี่ย
จ้ะ
ก็เดินลุยขี้โคลนไปเนี่ย
เดินลุยขี่โคลนไปเดิน
เนาะแต่ก่อนทางยังไม่ค่อยมีดีเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่นี่พ่อแม่แต่ก่อนทำอาชีพอะไรครับ
เดิน ทำนา
ทำนาแต่ก่อนก็ทำนากันหมดทั่วบ้านทั่วเมืองกันเนาะ
ค่ะ ทำนากันหมดทั่วบ้านทั่วเมือง
เนาะ
จ้ะ สมัยแต่ก่อนทำนาอย่างเดียวไม่ได้ทำอะไรเลย
ตอนนี้ยายก็ แต่งงานกับตามีลูกหนึ่งเต้าสักคน
จ้ะ
3 คน
มี3 คน
ตายังโทษตายังอยู่ไหม
ตาก็ยังอยู่ปีเดียวกันวันเดียวกันด้วย
ปีเดียวกัน
วันเดียวกันด้วย
ช่วยกันทำมาหาชีพอะไรจนเลี้ยงมีลูก3 คน ทำมาให้กินเลย
ก็ ทำสวนทำอะไรนี่
นี่
ทำสวนทำนา
ทำสวนทำนา
จ้ะทำสวนทำนาเลี้ยงลูก
นาอยู่แถวโคหงกันนี่ครับ
นาอยู่ทางหนองจิกอ่ะ
ของชิกอ๋อ ตอนนี้ก็อ่ะมาดูกัน
ว่า
ดูแลสุขภาพยังไงถึงอายุยืน
ดูแลสุขภาพใช่ไหม
จนอายุยืนถึง75 ปีแข็งแรงไหมแข็งขา
ปวดแข้งปวดขาแต่แรงไปได้แต่แข้งขาเราปวด
อืมทุกวันเนี่ยออกกำลังกายหรือเดินเหินหรือ
ก็เดินแค่นี้แหละไม่เละไม่เละ
จิ้มพัก ปลูกผักรดน้ำผักหรือยังไงแค่นั้นเนี่ย
พักโดยมากก็กินแต่ผักในสวนเรา
เนี่ยฉีดยาหลายไหม
ไม่ค่อยได้ฉีดเลยยา
นี่
ไม่ฉีดไม่ฉีดไม่เอา
ไม่เอา
จ้ะ
มันเหม็นตายไว
ตายไป <laughs> จริง ก็ที่นี่อีกอย่างหนึ่งฉันน่ะเป็นคนที่ว่าน้ำเย็นก็ไม่กินเป๊ปซี่อะไรก็ไม่ค่อยกินหรอก
เนาะ เออดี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 
น้ำเย็นนี่ไม่กินเลย
ทำไมมีเหตุผลอะไรไหม
ไม่มันไม่ใช่มีเหตุผลเราตื่นขึ้นมาที่ไปกินน้ำเย็นก็ไม่ได้ กินน้ำเย็นแล้วมัน
จำโอ
ไม่จำอูแต่ว่าเราจะไม่ชอบตื่นเช้ามาก็ได้น้ำอุ่นวันละ2 แก้ว
อ๋ออืม
หรือไม่ก็กินกาแฟ1 แก้วน้ำอุ่นตามด้วย2 แก้วบางทีก็แก้วนึง
อืม
<laughs> กินตลอดกินทุกวันด้วย
ตอนนี้มี กินเขากับอะไรครับเนี่ยปกติ
นี่วันนี้ไปซื้อปลาโดยมากจะกินปลาอย่างเดียว
ปลาอย่างเดียว
ชอบที่สุดคือปลา
นี่หมูเห็ดเป็ดไก่
หมูก็ไม่ค่อยกินก็บ้านก็ขายหมูนี่ทำหมูขาย
อ๋อแต่ก็ไม่กิน
ก็ขายหมู แต่ก็ไม่ค่อยกิน
อืม
หมูมีแต่ไม่ชอบ
ไม่ชอบ
แบบว่าเราจะกินยังไงเราแบบชอบกินปลามากอะ
อืมพักไอ้น้ำพริกกินยังไง
น้ำพริกก็กิน
อืม
ผักต้มผักอะไรก็กินเหมือนกันแต่ว่าที่ให้ชอบเป็นรักเลยไม่ชอบชอบปลามากที่สุดเลย
ครับ ชอบปลามากที่สุดเลย
จ้ะ
โอ้แสงอะอายุยืนเขาบอกกินปลาเนี่ย
<laughs> ชอบปลามาก
สุขภาพจะดี
จ้ะ
เป็นโปรตีนที่ย่อยง่าย ทำให้ร่างกายตัวนี้ไปหาหมอได้ไหมครับมีโรคประจำตัวอะไรไหม
โรคประจำตัวคือปวดขาอย่างเดียว
มันเจ็บเดินมาเจ็บไหมหรือกระเพกกระเพก
โทษนะนี่เข่าเราเวลาเรานั่งโยงๆนั่งไม่ได้หรอก
หมอบอกเป็นอะไรเลย
เขาก็ว่ามันเกี่ยวจากเข่าเสื่อมไง
อ๋ออายุหลายเขาเสื่อมเป็นไปตามวัยว่างั้นเถอะ
จ้า มันเป็นตามวัยของเรานั่นแหละที่ว่ามันก็ไม่ได้
อ๋อ อืม
พอเราก็อายุหลายแล้วใช่ไหมล่ะ
ตอนนี้เขาให้แนะนำ การดูแลยังไงไหมครับ
เขาไม่แนะนำเราหรอกมีแต่เราทำตัวของเราเองอ่ะ
ต้องหัดเดินให้คอมันเคลื่อนไหว
ต้องพยายามเดินไป จ้ะจ้ะ
ใช่ไหมเออนี่ยาย
ตื่นเช้ามากก็เราพยายามเดินไป
อันนี้วันนี้ก็มาหาออกกำลังกาย
วันนี้ก็เดินไปเดินไปถึงตรงไหนก็ กะว่าเราไปไม่รอดแค่ไหนเราก็กลับคืน
ไปไม่รอดไปรอดขากลับไม่รอดขากลับ <laughs> พูดเล่น <laughs> แซวฮ่าฮ่า
<laughs> เราไปถึงไปแค่เรารู้แต่ถึงทางโค้งนู่นแต่ตอนแรกๆจะได้วันละสองรอบสองรอบนะ
เนี่ย
ค่ะ
ไปไหนรอบไหน
รอบอ้อมเนี่ย
รอบบึงนี่นะ
ค่ะ
โอ้
ที่นี่เดี๋ยว
ถามจริง
เอ้าไม่จริงเลยเด็
นี่
จ้ะ
ตากล้องในตาเดียวได้รอบเดียว
<laughs> แต่ก่อนได้สองรอบสองรอบที่นี่มันมาปวดช่วงที่ว่าเรานั่งมัดพักมากไง
อืมพักขาย
จ้ะ ออกตลาดขายพักมากที่เรานั่งมาก
ช่วงวันนี้ยังไม่ขายอยู่ไหม
ขายแต่ว่าช่วงนี้มันยังไม่มีพักอะไรมากยังแต่ก่อน
อ๋อไปนั่งขายตลาดบ้านนี้ไงเนี่ย
จ้ะ
มันสูงไงเนี่ย
จ้ะ
ขึ้นรถไปเนี่ยลูกหลานไปส่ง
ขี่โมไซค์ไป
ขับได้ขับรถเองเนี่ย
โมไซค์เองอะแล้ว
ขับรถได้เนี่ย
จ้า
โอ้ของแท้เลยครับเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตั้งแต่นึงแต่นานแล้วแต่ก่อน
นี่ ครับ
ตอนแรกๆขี่มอเตอร์ไซค์ไม่เป็นนะ ขี่จักรยานพอขี่มอเตอร์ไซค์แล้วพอเห็นเขามาเตรียมรบวิ่งเขาไปอยู่ในป่า <laughs> ลบเขา
เพิ่งมาหัดเป็นเนี่ย
ล่มล่ม
อ๋อ
ล่มไปอยู่ในป่า
ตอนนี้มาเป็นช่วงไหนตอน
ที่นี่เป็นแล้วที่นี่เป็นช่วงระยะ40 กว่า
อ๋ออยู่หลายแล้วมาคัดครับ
จ้ะ อายุหลายแล้ว
แต่ก็ไม่กลัวตอนนี้
คือไม่กลัวแล้วเดี๋ยวนี้มีอะไรไปได้หมดไม่กลัวอะไร
นี่ ครับ ถามอ่ะยายแนะนำ FC หน่อย
คือว่า
ทำไงดูแลรักษายังไง
โอ้ไม่ต้องดูอะไรมากมายกินน้ำอุ่นทุกวันก็พอน้ำเย็นพยายามอย่ากิน
นี่
บางคนตื่นมากินน้ำเย็นใช่ไหม
ครับ
ไม่ดีนะ
นี่
จ้ะเราลองเอาน้ำเย็น
ครับ
แล้วก็ลองเอาไอ้อย่างสมมติว่าตื่นเช้ามาเราไปกินน้ำเย็นไข่ๆก็เองที่ว่า กินน้ำแข็งใช่ไหม
ครับ
ไขมันเราจะเยอะ
อืม โอ้โหของแท้
เอาน้ำมันตากแดด
เอาน้ำมันตากแดด
ลองดูว่าน้ำมันตากแดดกับน้ำมันอยู่ในร่มอันไหนมันจะดีกว่ากัน
น้ำมัน
น้ำมันหมูเรานี่
ตากแดดก็
กับอันที่อยู่ในร่มอะไรมันจะดีกว่า
เข้ามาดีคืออะไร
คำว่าดีน้ำมันอยู่ในร่มนี่มันจะเป็นไขใช่ไหมแล้วมันเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ครับ
มันจะเป็นไข
ครับ
อันตากแดดนี่มันร้อนใช่ไหมไม่มีไขเลย
ครับ อ๋อคนกินอุ่นๆหรือร้อนๆอะไรประมาณหรือธรรมดาอย่าแช่เย็นอ๋อความหมายเป็นไง
ค่ะ ค่ะค่ะ พยายามกิน พยายามกินอย่าไปกินน้ำเย็น
น้ำเย็น
น้ำเย็นไม่เคยกินเลย
นี่
แขกใครไปมาก็ใครหิวน้ำเย็นไปเอามากินเด้ออยู่ในตู้ <laughs> ไม่เรื่องแขก
<laughs> ไม่เลี้ยงแขกจ้อย เพราะว่าจะดูแลสุขภาพนะครับ
จ้ะน้ำเย็นไม่ค่อยกินแล้ว
ครับวันนี้
ส่วนมากจะกินเป็นน้ำอุ่นมากที่สุด
ครับวันนี้ก็มารู้จักยินดีที่ได้รู้จักครับยายอะไรนะ
ค่ะยายพิน
ยายอะไร ยายพินพอพานทะลินอนเนน
<laughs> นอนหนู
นอนหนู
นอนหนูก็ได้นอนเนนก็ได้
เอ้าทำไม <laughs> ทำไม
เอาใส่สองตัวบางคนก็จะใส่นอนเนนใช่ไหมล่ะแต่ว่าตัวของฉันนี่ฉันใส่แต่นอนหนู
นอนหนู
นอนหนู
ยายพินนามคุณนายนะหล
จ้า หลอกลาง
อกลางคนบ้านสวนผักนะตอนนี้เนาะ
ค่ะ
อายุ80 74
74
74 ปี
ค่ะ
วันนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์ที่7
ที่
เมษายน
7 เมษายน 2568ครับยายมาออกกำลังกายสุขภาพแข็งแรงขอบคุณครับยินดีที่ได้รู้จักครับยายสวัสดีครับ
ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
แข็งแรงแข็ง
ครับ